สวัสดีครับผมนิวจากรายการ New Second นะครับวันนี้ผมมีโน้ตบุ๊กหรือว่า laptop รุ่นหนึ่งมาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับตัวหน้ากล่องเนี่ยก็จะมีโลโก้เป็นไอคอนสัญลักษณ์ของเขาเดี๋ยวเราพาไปดูตัวพระเอกกันก่อนครับนี่คือเจ้าโน้ตบุ๊ก BMAX มีชื่อรุ่นว่า วาย สิบสาม Pro ครับราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ช่วง Lazada 9.9 นี้ที่กำลังจะถึงเนี่ยนะครับเขาลดไป หนึ่งพัน บาทเท่ากับว่าจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผมมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะที่สุดสำหรับใครที่อยากจะได้รุ่นนี้กันเลยทีเดียวอะแดปเตอร์สำหรับการชาร์จไฟซึ่งปกติแล้วมันจะต้องมีขนาดที่ใหญ่มากๆเป็นก้อนแบบเบ้อเร่อเบ้อร่าและมันก็หนักด้วยสำหรับยี่ห้อนี้เองเล็กกว่าฝ่ามือและที่สำคัญไอตัวขาปลั๊กเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบได้ด้วยเปลี่ยนไปเป็นแบบปลั๊กขากลมได้เปลี่ยนเป็นแบบปลั๊กสามขาได้อันนี้แล้วแต่มันก็แปลกตาดีในเรื่องของความยาวสายนะครับอยู่ที่ประมาณสักสองเมตรเห็นจะได้อืมยาวมากๆนี่เกือบล้นจอกันเลยทีเดียวเรามาดูกันที่หัวแปลงอะแดปเตอร์กันเลยดีกว่าอันนี้จะเป็นแบบหัวกลมๆนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่ผมจะต้องบอกเล่าไว้ก่อนนะครับคือด้วยความที่ไอตัวหัวกลมอะแดปเตอร์เนี่ยมันมีไซส์ที่ใกล้เคียงมากๆกับพอร์ตหูฟังที่เป็น mini jack สามจุดห้า มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นไอพอร์ตตรงด้านซ้ายและด้านขวาที่อยู่ที่ตัว laptop เองเนี่ยอาจจะมีการเสียบสลับข้างกันเกิดขึ้นเสียบไปที่ทางด้านขวามันจะไม่มีไฟไหลเข้าไปที่ตัวเครื่องครับมันคือพอร์ตหูฟังเริ่มจากฝั่งซ้ายเมื่อหันหน้าจอเข้าหาผู้ใช้งานครับอย่างที่บอกมีรูอะแดปเตอร์กลมๆนะครับหนึ่งจุดแล้วก็จะมี ยู เอส บี Type C ฝั่งนี้เองเนี่ยจะพิเศษหน่อยก็คือรองรับการถ่ายโอนข้อมูลแบบรวดเร็วหรือว่า Super Speed แล้วก็รวมถึงใช้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่จะ output ไปเป็นหน้าจอได้ด้วยหรือที่เรียกกันว่าต่อหน้าจอแยกแต่ว่ามันเป็นการผ่าน Type C นะครับหรือที่เราเคยได้ยินคำว่า Display Port นั่นเองแต่เมื่อดูกันที่ฝั่งขวานะครับจะมีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรแบบที่บอกไว้จำนวนหนึ่งพอร์ตแล้วก็ด้านข้างกันเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แต่ Type C ฝั่งนี้เองเนี่ยจะเป็นพอร์ต Data ทั่วๆไปเลยที่เอาไว้โหลดข้อมูลอย่างเดียวชาร์จไม่ได้แล้วก็ข้างๆกันจะเป็น Micro เอส ดี Card Reader อืมสำหรับใครที่จะโหลดข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถนำการ์ดขนาดเล็กๆมาเสียบอ่านข้อมูลได้แล้วก็ปิดท้ายไปด้วยปุ่มเปิดเครื่องนะครับซึ่งปุ่มนี้เองเนี่ยก็จะไม่ได้รองรับการสแกนลายนิ้วมือเห็นไหมครับว่าด้านซ้ายด้านขวาเองเนี่ยก็มีพอร์ตให้ใช้อย่างจำกัดเพราะฉะนั้นใครที่มองว่าเราจะต้องเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆนานาที่เยอะแยะมากมายอย่างเช่นแฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์พวก capture card หรือว่าพวกเมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้มีข้อจำกัดเยอะมากครับเขาตัด ยู เอส บี Type A ทิ้งหมดเลยแล้วอุปกรณ์ที่เป็นเมาส์ wireless ล่ะที่จะต้องเสียบ ยู เอส บี โมดูลอย่างเงี้ยทำยังไงแต่ถามว่ามันมีวิธีการแปลงพอร์ตไหมมีครับก็คือด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี Type C แบบที่เราเพิ่งบอกไปว่า laptop รุ่นนี้มีอีกด้านหนึ่งจะแปลงไปเป็น ยู เอส บี Type A นะครับแต่คุณต้องไปหาซื้อเองไม่ได้แถมมาให้ในกล่อง ห้าสิบ ร้อยหนึ่งก็มีเหมือนกันเสียบฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาได้หมดเลยเรามาดูกันที่ ด้านหลังของตัว laptop กันครับ รุ่นนี้เองเนี่ยจะมีโลโก้อยู่ตรงกลาง BMAX จุดที่เตะตาจุดที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมๆไม่ได้เขียนอะไรเอาไว้ จะมีน็อตยึดอยู่ สอง ตัว ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยมันคือสล็อตในการเปลี่ยนหรือว่าอัปเกรดไอ้ตัว เอส เอส ดี ครับ ที่เขาให้มาตั้งแต่ต้นก็ดีพออยู่แล้วนะ เป็น เอ็ม ดอท ทู ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิก อัปเกรดได้ คือการเปลี่ยนเพื่อทดแทนตัวเดิม ไม่ใช่การเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งสล็อต แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเพิ่มลงเพิ่มแรม คุณจะต้องรื้อออกมาทั้งกรอบใหญ่ตรงนี้เลย อาจจะต้องให้ช่างแถวบ้านทำดู ส่วนที่เราอยากจะเล่าเป็น part ถัดไปนั่นก็คือเวลาเราเปิดหน้าจอมาเราจะเจออะไรบ้าง ผิวตัวหน้าจอเนี่ยเป็นกระจกแบบที่ผมเคยบอกว่ามันน่าจะสะท้อนแสง เราเห็นภาพสะท้อนเป็นกระจกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าไปใช้งานนอกบ้าน แล้วเจอสภาพแสงในร้านกาแฟ มันเป็นแสงแดดที่ทะแยงตามมา คุณอาจจะรู้สึกล้าสายตามากกว่าจอแบบ anti-glare ถ้ามันไม่ดีเขาให้มาทำไม มันไม่ใช่ไม่ดีครับ หน้าจอแบบนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อรองรับการสัมผัสเข้าไปที่ตัวหน้าจอ แต่ตัว BMAX รุ่นนี้เองเนี่ยไม่ได้มีปากกาแถมมาให้ตั้งแต่ต้นนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าแล้วถ้าไปซื้อมาเองล่ะใช้ได้ไหม อันนี้ไม่กล้ารับประกันด้วยตัวผมเอง เพราะว่าไม่ชัวร์ หน้าจอนี้เนี่ยจะมีขนาดตามรุ่นเลย สิบสาม Pro ใช่ไหม สิบสามจุดสาม นิ้วอ่ะแถมจุดสามมานิดหน่อย Panel ไอ พี เอส อืมไม่น่าเชื่อ ราคา laptop ราคาโน้ตบุ๊กแค่นี้ แต่ได้หน้าจอที่มี panel ตอบโจทย์สำหรับคนทำงาน คุณจะเห็นว่าเฮ้ยหน้าจอเขาเอาเรื่องอยู่นะ มองมุมมองด้านข้างโดยที่มันไม่ผิดเพี้ยนด้วย สีก็ยังคงเป็นสีเดิมๆอยู่ความสว่างยังเท่าเดิมอยู่ ไม่ใช่ว่าแบบมองด้านข้างแบบนี้แล้วมันจะเหลือบๆ resolution ของเขาที่มากที่สุดเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับ ก็พูดง่ายๆ Full เอช ดี นั่นแหละ รุ่นนี้เปิด YouTube ดูหนัง ดู เอ็ม วี เพลง ดูการ์ตูน ดูอะไรก็ว่ากันไป ปรับ Full เอช ดี ที่เป็นแบบ หกสิบ เฟรมเนี่ย ภาพลื่นตามากๆ แต่เมื่อไหร่ที่คุณแบบอยากจะเปิด สี่ เค ใน laptop รุ่นนี้เนี่ย เฮ้ย กับไฟล์ โฟร์ เค เนี่ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนิดนึง ขอบของหน้าจอตรงนี้เองเนี่ยเขาโฆษณามาว่ามันบางมากๆ อยู่ที่ประมาณ ห้ามิลลิเมตรเห็นจะได้ ซึ่งมันจะบางเฉพาะฝั่งขอบด้านซ้ายและด้านขวาเท่านั้น ถ้าเป็นขอบ bezel ด้านบนเนี่ยมันจะหนากว่านิดหน่อยประมาณเกือบเท่านึงนั่นแหละ เพื่อให้มีกล้องเว็บแคมอยู่ตรงกลางหน้าจอ ซึ่งเอาตามตรงเนี่ยยุคโควิดระบาดหนักๆแบบนี้ work from home กันแทบจะทุกบริษัทเนี่ยควรจะต้องมีกล้องเว็บแคมแถมมาให้ตั้งแต่ต้น เราทำงานผ่าน video conference กัน เราต้องเห็นหน้ากัน แต่เว็บแคมที่เขาให้เรามาเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ ก็ดูตัวอย่างภาพเอาแล้วกัน ผมก็คงจะไม่ต้องคอมเมนต์อะไรเยอะแยะ ลองไปดูภาพตัวอย่างสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ซึ่งจากภาพที่คุณกำลังเห็นอยู่เนี่ยก็อยู่ในห้องที่ผมกำลังจัดไฟแบบเดิมนะครับ ทุกอย่างเปิดหมดไฟดวงนั้นดวงนี้เปิดหมด แต่ผมไม่รู้ทำไมว่าภาพที่ได้ออกมาที่คุณกำลังเห็นเนี่ยมันเป็นโทนที่ค่อนข้างจะมืดๆไปหน่อยนะครับ ในเรื่องของความละเอียดอืมเข้ามาดูใกล้ๆกันไหม คุณเห็นขนคิ้วของผมไหม อืม มองไม่เห็นใช่ไหมล่ะ เอารีโมทมารีวิวกันดูไหมนี่ฮะโลโก้ YouTube โลโก้ Netflix คุณมองเห็นกันไหมนี่ฮะใกล้มากๆมองเห็นอยู่นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณถือใกล้ๆเห็นไหมไม่ค่อยคมชัดสักเท่าไหร่ ในเรื่องของเสียงเป็นไงกันบ้างครับ สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่คุณได้ยินชัดเจนหรือเปล่า ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนี้เนี่ยผมถือว่าไม่มีเลยละกันนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีฟังก์ชันให้ปิดหรือให้เปิด เอาเป็นว่าเรามาทดสอบกันให้เห็นประมาณนี้ครับ
ถ้าเกิดว่าเราต้องการเอามาฟังเพลงเพื่อคลายเครียดกัน เอ้ยโน้ตบุ๊กตัวนี้ตอบโจทย์หรือเปล่า ด้วยความที่ว่าเมื่อกี้เราพลิกด้านหลังตัวโน้ตบุ๊กให้ดูแล้ว มันไม่ได้มีลำโพงซ่อนอยู่ข้างใต้เหมือนกับยี่ห้อที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ แต่ยี่ห้อ BMAX เองเนี่ยเลือกที่จะนำลำโพงมาอยู่ด้านบน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีอันนี้ผมเห็นด้วยกับการวางลำโพงไว้ที่ด้านบน เพราะว่าเวลาเราฟังเพลงเนี่ยความดังหรือว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมันจะได้วิ่งเข้าหาหูผู้ใช้งานเลย ไม่ใช่ให้ชิ่งไปที่โต๊ะก่อนแล้วค่อยเด้งกลับมา ในเรื่องของคุณภาพเสียงขออนุญาตไม่ปลื้มสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับลำโพงของเขาเองเนี่ยผมไม่แน่ใจนะมีกี่ตรงกี่ตัวเนี่ยแต่วัดกันที่ความดังกันก่อนเลยดีกว่า เมื่อเราเปิดสุดผมคิดว่าคาดหวังได้ไม่เต็มร้อยหรอกนะคือความดังเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้งานคนเดียวแบบนี้เลยเราก็พิมพ์งานไปฟังเพลงไปอันนี้เรียกว่า work เพราะว่าความดังเนี่ยครอบคลุมในบริเวณที่หนึ่งคนที่นั่งหน้าคอมประมาณนี้
นาฬิกาบอกหัวใจเต็มที่เปิดใจให้เจ้าของหัวใจทั้งสี่เต้นรำยังเมามันในร้านราตรีว่าคอยจะมาคอยจะมาก็ยึกและยักสันทุกทีที่เจอเธอลองไปคุยอีกสักทีคงได้เบอร์ตรงไปรอเธอว่าฉันหลงละเมอคอยจะมาคอยจะมา
เริ่มต้นใหม่ วันของเรา จับมือฉันเอาไว้ อย่ามองไปข้างหลัง จะบอกอย่างไรรู้ว่ามีฉัน
กรอบไปถึงดาวอังคารหรือเปล่า รอฟังเสียงครับผม อืม ก็ต้องถือว่ามันอาจจะไม่ได้กรอบเหมือน
ไอตัวลำโพงที่เขาให้มาเนี่ยน่าจะเป็นตัวเล็กๆหรือว่าประหยัดพื้นที่เพราะว่าดูความบางของตัวเครื่องนี่บางแค่นี้จะไปยัดลำโพงแบบแจ่มว้าวได้สักแค่ไหนซึ่งความเห็นของผมก็คือด้านของย่านเสียงทุ้มนะครับเสียงเบสเสียงต่ำอะไรของเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับคือมันเบาบางไปมากๆเบสเนี่ยดังออกมาสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของย่านเสียงแหลมมันก็ได้ยินประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นจะได้ที่เหลือคือเสียงกลางครับเสียงกลางก็คือเสียงคนพูดจะได้ยินชัดมากคีย์บอร์ดจาก laptop รุ่นนี้เองเนี่ยเป็นรูปแบบเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไปเลยคือจะไม่มีปุ่มตัวเลขอยู่ด้านข้างต้องคำนวณตัวเลขอะไรบ่อยๆเนี่ยอาจจะรู้สึกรำคาญเวลาต้องสลับภาษาไปไปมาๆเพราะว่าการจะกดตัวเลขได้จะต้องเป็นภาษาอังกฤษก่อนรายจ่ายสุทธิอ่าพอจะใส่ตัวเลขปุ๊บกดเปลี่ยนภาษา หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พอจะเขียนคำว่าบาทก็ต้องเปลี่ยนภาษากลับมาผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในโปสเตอร์ที่เขาโฆษณาเอาไว้เนี่ยทำไมเขาถึงบอกว่าคีย์บอร์ดแบบนี้เป็นแบบ full size ซึ่งในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่นะครับเราอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันรุ่นนี้ด้วยความที่ว่าอ่ามันคือ made in China เนี่ยแหละแต่ว่าโชคดีหน่อยนะครับมีศูนย์บริการในไทยมีตัวแทนจำหน่ายที่แบบมั่นใจไว้ใจได้เนี่ยเขาก็ได้นำเข้ามาและบริการที่จะติดสติกเกอร์ภาษาไทยมาให้คุณตั้งแต่ต้นคุณจะเห็น layout ที่มีฟหกดเอกอาสบเออเหมือนกับที่เราเรียนมาเลยพิมพ์ไทยได้ง่ายๆไม่ต้องมานึกไม่ต้องมาจำว่าปุ่มนั้นปุ่มนี้อยู่ตรงไหนดีกว่าจะต้องมานั่งติดเองต้องมานั่งเล็งเองเอออันนั้นลำบากครับจริงๆแล้วเนี่ยคีย์บอร์ดอันนี้มีไฟ backlight ขึ้นมาอยู่ให้สองระดับนะครับเปิดไฟด้านหลังให้มันส่องสว่างมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่วิธีในการเปิดเครื่องกันครับคือการเปิดโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เองเนี่ยมันจะต้องกดปุ่ม power on ค้างเอาไว้เครื่องถึงจะเปิดเท่านั้นแปลกไหมครับปกติเราเปิดโน้ตบุ๊กรุ่นทั่วๆไปรุ่นยี่ห้อดังๆกดทีเดียวเครื่องเปิดถ้ากดทีเดียวเครื่องไม่เปิดจริงหรือเปล่าเอากดให้ดู หน้าจอก็ยังดับอยู่เหมือนเดิมเราจะต้องกดค้างไว้ครับหนึ่ง สองประมาณสองวิมันก็จะมีไฟสถานะตรงนี้ติดขึ้นมานี่ฮะมีโลโก้ BMAX ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยเป็นไงเข้าใจง่ายดีนะครับแต่ว่าเวลาเพื่อนมาใช้เครื่องเราอาจจะงงนิดนึงว่าเฮ้ยทำไมกดทีเดียวไม่เปิดวะแบตหมดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไหนๆเข้า Windows แล้วอธิบายนิดนึงแล้วกันซื้อมาปุ๊บคุณได้ Windows ที่ติดตั้งมาเลยตั้งแต่โรงงานเป็นเวอร์ชั่นสิบ Pro เอ้ยแปลกไหมจริงๆแล้วความมากไปกว่านั้นเลยเนี่ยที่เขาไม่ได้ระบุไว้ในชื่อรุ่นก็คือหน้าจออันนี้เนี่ยมันทำอย่างนี้ได้ครับ แกรก หัก เฮ้ยพี่หน้าจอหักเออไม่ใช่ครับรุ่น วาย สิบสาม Pro เนี่ยผมเชื่อว่าตัว Y มาจากคำว่าโยคะครับเออ มันคือการทำให้โน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตีลังกาผาดโผนใช้งานแบบไหนก็ได้ครับ แม้แต่อยากจะให้เข้าสู่ tablet mode แบบนี้ก็สามารถทำได้ เราเข้ามาที่แท็บ Notification แล้วกดคำว่า Tablet Mode ปุ๊บ คราวนี้เราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วว่าเฮ้ย เราเคยเห็นโน้ตบุ๊กที่เป็นสไตล์นี้มาก่อนนี่หว่า ใช่ครับ มันเคยมียี่ห้ออื่นทำไปแล้วครับ แต่ด้วยความที่ว่ายี่ห้ออื่นทำแล้วมันราคาประมาณสัก สามหมื่น แต่ตัวนี้ทำออกมาขายราคาเพียงแค่ หมื่นห้าพัน บาท ราคาเต็ม หมื่นหกพัน ด้วยความที่ว่าเฮ้ยเราชอบเล่นเกม อาร์ โอ วี งั้นฉะนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่าว่าเมื่อเราเล่นเกม อาร์ โอ วี ในเครื่องนี้จะเป็นอย่างไร ไปดูกันครับ
An enemy has been defeated. Onslaught. You have defeated an enemy. Legendary. An enemy has been defeated. Has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
คาดหวังได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า frame rate อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ลื่นไหลเท่ากับการเล่นในตัวโทรศัพท์ เล่นเกมในนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าหน้าจอมันใหญ่ดีนี่ เล่นสัมผัสที่ตัวหน้าจอได้โดยตรง คล้ายๆกับเล่นบนแท็บเล็ตเลย แต่ว่าแท็บเล็ตที่มีหน้าจอขนาดนี้ก็คงจะหลายหมื่นมากๆ เพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีใครเห็นด้วยกับวิธีการนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการพับหน้าจอแบบนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับการใช้งานด้านเอกสารใช่ไหม มันจะเป็นอย่างไรถ้าหากเราจะต้อง present หรือว่าต้องโชว์ให้กับใครสักคนได้ดูว่าพี่ครับนี่เลยสไลด์ที่สามนี่เราหยิบยกขึ้นมาแบบนี้แล้วลูกค้าก็นั่งดูเลย ปัดซ้ายปัดขวา ปัดซ้ายปัดขวาพี่อย่างนี้ออกแบบอย่างนี้เป็นไงครับสวยไหมครับ เห็นไหมว่ามันมีประโยชน์คือเราไม่จำเป็นต้องพกแท็บเล็ตหรือแม้กระทั่ง iPad รุ่นที่แพงมากๆ แต่เราพกโน้ตบุ๊กเครื่องเดียวมันเอาอยู่ เจ้า วาย สิบสาม Pro เนี่ยเขาใช้ ซี พี ยู อะไร หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อ Intel Core เอ็ม ห้า แต่คนส่วนใหญ่น่าจะคุ้นเคยกับรหัสที่เขาเรียกกันว่า Core ไอ ห้า Core ไอ เซเว่น Core ไอ เก้า อะไรประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูใน part ของแรมนะครับ ตัวนี้ก็ให้มาพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ แปด จิก การเข้าออกโปรแกรมนั้นโปรแกรมนี้อยู่บ่อยๆ สลับการใช้งานจากหน้า Facebook จาก Google Chrome แล้วก็สลับไปยังหน้าโฟลเดอร์ที่เราใช้ค้นหาไฟล์ที่อยู่ในเครื่องอะไรเงี้ย ก็สามารถตอบสนองได้ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งเรียกโปรแกรมใหญ่ๆขึ้นมา ยกตัวอย่างอย่างพวก โอ บี เอส ยกตัวอย่างอย่างพวกโปรแกรมในเครือของ Adobe อะไรเงี้ย เรียกปุ๊บมันก็จะมีหน้าสตาร์ทอัพของโปรแกรมเด้งขึ้นมาเลย ไม่จำเป็นต้องรอนานอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นแรมที่เขาให้มาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็ไม่ถือว่าน้อยเกินไปนะครับ พาไปดูต่อกันที่แบตเตอรี่นะ ตัวนี้เนี่ยมีสเปคอยู่ที่ สามสิบแปด วัตต์ per hour นะครับ ตัวเลขเนี่ยมันอาจจะดูน้อยนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าตัวเครื่องเนี่ยใช้ฮาร์ดแวร์ที่ไม่ได้สูงจนเกินไป ไม่ได้เกินเบอร์จนเกินไป เพราะฉะนั้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานยังคงตอบโจทย์อยู่ครับ ถึงแม้ว่าหน้าจอจะสามารถทัชได้ก็ตาม ระยะเวลาในการใช้งานต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก ห้าถึงหก ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าคุณทำงานไม่หนักมาก สำหรับในเรื่องของการชาร์จด้วยความที่ว่าอะแดปเตอร์เนี่ยไม่ได้มีเทคโนโลยีชาร์จเร็วมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะคาดหวังว่าเฮ้ยแบตเตอรี่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะชาร์จอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นนิดนึง อาจจะต้องใช้เวลาที่นานมากๆ ไหนๆแล้วเนี่ย หลายๆคนคงคาดหวังว่าพี่ โอ้โห สเปคเนี่ย ตกลงมันขนาดไหนกันแน่ งั้นเดี๋ยวเราไป test กับเกมที่เราใช้เป็นมาตรฐานกันดูไหม ยกตัวอย่าง ซี เอส จี โอ ครับ เกมนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วก็เล่นได้แทบทุกจะอุปกรณ์อยู่แล้วนะ เพราะว่าสเปคเนี่ยปรับต่ำสุด ภาพสวยอยู่แหละ แต่ว่ากินสเปคไม่มากนะครับ แต่กับ BMAX Y สิบสาม Pro ตัวนี้เองเนี่ย อืม เมื่อคุณเข้าไปในตัวเกมเนี่ย มันก็อาจจะมีอาการที่แทบจะไม่ตอบสนองเลยก็ว่าได้นะ ในจังหวะที่คุณกำลังเข้าไปในห้องที่อู้อีกนิดนึงได้เล่นอยู่แล้วอ่ะ บางทีมันเด้งออกก็มี บางทีมันเข้าไปปุ๊บแล้วภาพก็มีอาการกระตุกมากๆ จนแทบจะเล่นไม่ได้ก็มีนะครับ แต่อย่างน้อยแล้วเนี่ยมันเข้าเกมได้นะ หรือบางทีโชคดีหน่อยก็ก็ได้เล่นจริงๆ เออ เราไปต่อกันที่เกม Forza ซึ่งเกมนี้เองเนี่ยสเปคค่อนข้างสูง เพราะว่ากราฟิกมันละเอียดมากๆ อย่าหาลองนะครับ คือไม่ไหวจริงๆนะครับ เข้าตัวเกมปุ๊บมันจะค้างหน้า loading อยู่อย่างนั้นเลย ถึงแม้ว่าคุณจะเข้าไปเกือบจะถึงหน้าได้เลือกรถแล้วเนี่ยมันไปไม่ถึงหน้าที่เราได้ขับขี่สักทีนั้นมันรอนานมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคาดหวังกับ สอง เกมหลักๆ ที่ผมเคย test อันนี้ขออนุญาตปัดตกไปเลยดีกว่า แต่คราวนี้เว้ยคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราจะมาบอกว่าโหพี่สเปคแค่นี้ผมรู้อยู่แล้วว่ามันเล่นเกมไม่ได้ แล้วพี่จะพูดถึงเรื่องเกมทำไม มันยังมีอีกหนึ่งบททดสอบนะครับที่ผมเนี่ยจะปรับระดับความโหดให้ลงไปล่างที่สุดเลย นั่นก็คือการใช้เล่นเกม Flash รู้อายุกันเลยทีเดียวนะอ่ะคุณเข้าไปที่เว็บ วาย แปด เลย ที่เราเล่นกันในห้องคอมที่เราแย่งกันเฮ้ยเครื่องนี้เข้าเน็ตได้ขอเล่นหน่อยอะไรเงี้ยใครที่เป็นน้องๆเปิดเข้ามาดูคงงงมันเกมอะไรวะเนี่ยนี่มันเกมมือถือชัดๆเลยนี่หว่าใช่ครับสมัยนี้มันเลยกลายเป็นเกมมือถือไปแล้วไงมันต้องเล่นได้ดิวะเกมมันสเปคไม่สูงใช่ไหมยกตัวอย่างเป็นเกมขับรถครับเป็นเกมมึนบึ้นมอไซค์นี่แหละเกมนี้ผมเคยเล่นสนุกมากในเรื่องของความลื่นไหล ทำได้เกือบจะสมบูรณ์แล้ว คือไม่ได้บอกว่าเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือยังเล่นได้อยู่ แต่ว่าอัตราในการกระตุกของภาพเนี่ยถือว่ามีมาให้เห็นอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน คือถ้าคุณเล่นไปยังด่านยากๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มโหลดภาพเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดอาการกระตุกได้ แต่เล่นได้อะพูดตรงๆ เล่นได้แหละคราวนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูในเรื่องของการทำงานด้านการตัดต่อกันนิดนึงนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยการตัดต่อเนี่ยมันต้องใช้สเปคที่สูงมาก มีการ์ดจอรองรับอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่อยากรู้อยากลองไง ตัว Windows ตัวนี้เนี่ยมันจะมีโปรแกรม Video Editor มาให้ลองค้นหาดูนะครับ ซึ่งโปรแกรมของ Microsoft เนี่ยทำออกมาได้ดีเลย คุณสามารถเรียบเรียงคลิป หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงได้หมด แล้วก็ทำการ trim หัวท้ายหรือว่าการตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก สามารถทำได้ครับ และยังเพิ่มตัวหนังสือแบบที่เราต้องการไว้ได้แบบง่ายๆอีกด้วยนะครับ ลองไปใช้ดูโปรแกรมนี้ไม่ยากแถมไม่กินสเปคด้วย ตัว วาย สิบสาม Pro รุ่นนี้สามารถทำงานได้สัก หก คะแนนแล้วกันพอผ่านออ่างพอทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเฮ้ยไม่ไม่ชินเลยเราไม่อยากใช้โปรแกรมที่เราไม่รู้จัก อยากใช้ Adobe Premiere Pro ไอ้โปสเตอร์ที่เขาได้ทำการโฆษณาเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่ามันรองรับใช่ไหมงั้นเรามีตั้งแต่ Photoshop เป็นโปรแกรมตัดต่อรูปภาพที่ไม่ได้กินสเปคเยอะนะ แต่เวลาเขาประมวลผลการเบลอรูปภาพการ die cut อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเกี่ยวกับ เอ ไอ หรือว่าการคำนวณที่เยอะๆเนี่ยมันจะโหลดนานมากๆ แน่นอนแหละสำหรับ Bmax ก็โหลดนานจริงๆ แต่ว่ามันก็ยังทำงานได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายแต่งรูปแต่งความสว่างสีสันอะไรเงี้ยก็ลองใช้ Adobe Lightroom ดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่าคุณมีรูปภาพแบบมหาศาลเลย Import ทั้งทีแบบจำนวนร้อยรูปเนี่ยเอาไม่อยู่ไม่ไหวจริงๆ คอมพิวเตอร์ที่ผมใช้ทุกวันนี้สเปคก็ถือว่าหลายหมื่น ยังไม่สามารถที่จะใช้ Lightroom แบบทีละ สามร้อย รูปทีละ ห้าร้อย รูปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีรูปไม่เยอะอย่างเช่น คุณถ่ายโฆษณามาสัก สิบ รูป เฮ้ย ตัวนี้สามารถใช้แต่งความสว่าง สามารถใช้แต่งสีสันได้ แต่ว่าเวลาเราขยับซ้ายขวาอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงมันจะหน่วงๆหน่อย ก็ถือว่าโอเค พอได้แหละ เราไปต่อกันที่โปรแกรมสุดท้ายที่ผมบอกว่าเป็นเรื่องตัดต่อ Premiere Pro ครับ ลองเปิดขึ้นมา เอาตามตรงเลยว่าถ้าจะให้ลงความเห็นจริงๆแล้ว การใช้ Premiere Pro ตัดต่อในเครื่องนี้อาจจะยากไปหน่อยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ ใช้ความรวดเร็วในการทำงาน หรือว่าความลื่นไหลในการดู Preview อะไรอย่างเงี้ย เรามาสรุปสั้นๆไหมว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามาเนี่ยผมอยากจะมานำเสนออะไร วันนี้เว้ยเรามีโน้ตบุ๊กที่สามารถพับหน้าจอเรียกง่ายๆว่า tablet mode ใน rate ราคา หมื่นห้าหมื่นหกพัน ก่อนหน้านี้เองเนี่ยก่อนที่จะได้รับเครื่องนี้ ผมก็ได้ถือจับโน้ตบุ๊กรุ่นหนึ่งที่เป็นยี่ห้อดัง แต่ว่าราคาที่เขาจัดจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาท หน้าจอของเขาพับเป็นแบบแท็บเล็ตได้เหมือนกัน touch screen ได้เหมือนกัน แต่รุ่นนั้นมีปากกามาให้ จอเป็น ไอ พี เอส เหมือนกันด้วย สีสันมีความแตกต่างกันแน่นอน เพราะว่าของโน้ตบุ๊กรุ่นนั้นเนี่ยเขาซีเรียสเรื่องของสีมันสดมากๆ ถ้าเทียบกันเนี่ยรุ่นนี้ดูสีจืดไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับหน้าจอปกติ อันนี้คือสีที่ได้จากมาตรฐานทั่วๆไป แต่ในเรื่องของสเปคเนี่ยโอ้โห มันคนละรูปแบบกันจริงๆ คุณดูราคาคุณก็รู้แล้ว เขาก็ปรับลดลงมาให้คุณ หนึ่งพัน บาท กับการรับประกันศูนย์ หนึ่ง ปีเว้ย ซึ่งการจัดส่งเนี่ยเขาส่งจากในประเทศไทยนะ หากว่าคุณเนี่ยกำลังสนใจแล้วอยากจะติดต่อผู้ขายก่อนโดยที่สอบถามว่าเฮ้ยผมอยากได้รุ่นที่ดีกว่านี้มีไหมหรือมีงบจำกัดได้รุ่นไหนดีอะไรเงี้ยเข้าไปถามได้ก่อนเลยนะครับที่ Facebook Fanpage ที่ชื่อว่า BMAX Store Thailand นะครับเอาเป็นว่าเขามีช่องทางการติดต่ออยู่อย่างเยอะแยะมากมาย แล้วมาเจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยี laptop หรือว่าโน้ตบุ๊กที่น่าสนใจโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ